คุณภูมิธรรมขอโทษครับเรื่องที่มีปัญหากฤษฎีกาแจงเนื้อหาที่ประชุมเงินดิจิตอลนะครับ คุณภูมิธรรมพูดต่ออีกเรื่องครับคุณผู้ชมครับ ขอโทษนะที่ทำทัวร์ลงเลขากฤษฎีกาแจงเนื้อหาที่ประชุมเงินดิจิตอลนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวส่งขั้นตอนข้อสงสัยต่างๆให้กฤษฎีกาเข้าไปร่างกฎหมายกฤษฎีกาก็บอกว่ายังไม่ได้รับข้อกฎหมายจากฝั่งรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังเลยก็น่าแหกไปหนึ่งดอกและอีกอย่างหนึ่งกฤษฎีกาเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลไม่ได้มีหน้าที่ไปร่างกฎหมายใดๆให้รัฐบาลนะครับเพราะงั้นพอพูดไม่ตรงกันแบบนี้นอกจากหน้าแหกแล้วยังมีทัวร์ลง แล้วก็ยังมีเรื่องที่ทำแล้วเสี่ยงติดคุกติดตารางผิดกฎหมายอาญาคุณเสรีพิสุทธิ์ก็ฟาดไปหนึ่งดอกแล้วบอกให้ลาออกเถอะเพื่อรักษาเกียรติภูมิแล้วก็ไม่ซวยถึงพรรคเพื่อไทยไว้คุณภูมิธรรมขอโทษครับ เรื่องที่มีปัญหากฤษฎีกา คุณภูมิธรรมก็พูดต่อเนื่องจากประเด็นนี้แหละครับบอกว่า กรณีที่นายปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีการะบุว่า ถูกโดนด่าอยู่คนเดียวว่าทำงานล่าช้าจากกรณีการออกพรก.กู้เงิน 500,000 ล้านบาทโดยที่กระทรวงการคลังยังไม่ส่งเรื่องมาสอบถามนี่นะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าต้องขอโทษคณะกรรมการกฤษฎีกาด้วย ที่ไปให้สัมภาษณ์เนี่ยแล้วเกิดความไม่เข้าใจกันกระทบการทำงานของคณะกรรมการกฤษฎีกา และก็เป็นไปตามที่นายปกรณ์พูดแหละครับ ตนเนี่ยพูดว่าในที่ประชุมคณะกรรมการดิจิตอลชุดใหญ่และคณะกรรมการกฤษฎีกาที่นั่งอยู่ในที่ประชุมด้วยโดยสาระสำคัญที่ตนตอบวันนั้นคือคณะกรรมการกฤษฎีกาไม่ได้คัดค้านเพียงแต่บอกว่าถ้ายังไม่มีความชัดเจนหรือความไม่สบายใจก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันและคณะกรรมการกฤษฎีกาอาสาไปดูข้อกฎหมายว่ามีอะไรที่ผิดหรือไม่ผิดและที่ประชุมก็เห็นด้วยที่จะให้คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยไปดูสิ่งที่ตนให้สัมภาษณ์หมายความว่านี่ต้องมาแปลความไทยเป็นความไทยอีกทีนะ เมื่อกี้แก้เรื่องที่นายกพูดภาษาไทย เป็นภาษาไทยอีกแบบหนึ่งไปแล้ววันนี้ต้องมาแก้เรื่องที่ตัวเองพูดเป็นภาษาไทยเอาไว้ แล้วก็มาแก้เป็นภาษาไทยอีกหนึ่งดอก นะ ก็บอกว่า สิ่งที่ตนให้สัมภาษณ์ไปในครั้งนั้นเนี่ยมันหมายความว่าให้คณะกรรมการกฤษฎีกาไปดูและรับทราบแล้วผมไม่ได้หมายความไปถึงเรื่องเอกสารรายละเอียดจึงต้องขอโทษที่ทำให้ทัวร์ลงท่านจริงๆท่านปรารถนาดีจะช่วยเราคิดช่วยเราทำและอยากให้ทุกคนสบายใจในการตัดสินใจของรัฐบาลครั้งนี้เสียงที่คัดค้านหรือเห็นต่างก็พยายามทำให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อให้เกิดความสบายใจ ผู้สื่อข่าวถามว่ามั่นใจ หรือไม่ว่าที่สุดแล้วผลจะออกมาหลังจากผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกาทุกคนสบายใจคุณภูมิธรรมตอบว่าต้องยืนยันข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายส่วนผลจะออกมาอย่างไรร่วมกันมาพิจารณานะครับหากต้องการให้หมดข้อสงสัยก็ต้องส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยตรวจดู ว่ามีการตีความชัดเจนแล้วทุกคนก็จะเกิดความสบายใจเพราะที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลได้พิจารณาและมีมติออกมาแล้วทุกคนก็ต้องรับผิดชอบและรับทราบในสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดความสบายใจกันทุกฝ่าย เมื่อถามย้ำว่ากระบวนการยกร่างพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังใช่ไหมคุณภูมิธรรมกล่าวว่าทางปฏิบัติเขาดำเนินการอยู่อย่าเพิ่งไปถึงรายละเอียด ขั้นตอนตอนนี้เราอยากให้รู้ว่าไปได้และทุกคนสบายใจ ให้ทางกฤษฎีกาเขาให้คำปรึกษามาก่อนสิ่งที่รัฐบาลทำไม่มีวัตถุประสงค์นะและดำเนินการได้ตามสิ่งที่เราจะทำให้ประสบความสำเร็จเพราะเป็นหัวใจสำคัญของการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580